มาดูบรรยากาศนะครับ การทำรถก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆสบายๆ ก็จะเละเทะหน่อย สถานที่ ช่างบืนก็นอนเวรวันนี้ เหนื่อยหลาย ซ้อมหนักพักผ่อน
มันห่างหมดวะ
ก็ทำไปแก้ไปนะครับ ทำไปแก้ไป ก็ใช้เวลาอีกไม่นานก็คงจะวิ่งได้แหละ เพราะว่าล้อหมุนแล้วก็เหลือแต่ การประดิษฐ์ประดอยเสริมเติมแต่ง ความสวยความงามแล้วก็ความ มั่นคง นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ เช็คดูด้วย นี่ก็เป็น ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยตัวจี๊ด บรรยากาศของเราสถานที่ของเราก็จะต้องปูพรมหน่อยกันไฟ แต่ก็จะเปื้อนๆหน่อยเละๆหน่อย บรรยากาศภายใน ที่ทำงานอันอ้อเจาะของเรา